เชฟใหญ่มือบ่ล้างมื้อนี้นำเสนอเมนู ลาบปลาค้าวพี่น้อง วัตถุดิบขาดบ่ได้คือปลาค้าวเด้ ถ้าเป็นปลาดุกสิกลายเป็นลาบปลาดุกทันทีพี่น้อง ขั้นตอนแรกครับผม แทะเอาแต่เนื้อมันพี่น้อง ซอยซอยซอย แล้วก็บีบบักนาวลงไป เนี่ย ถ้ามีมดแดงเอาใส่มดแดงก็ได้พี่น้อง <laughs> บ่มีมดแดงเอาบักนาวก็ได้ เนี่ย บีบบักนาวลงไป แซ่บแท้แน่นอน เชฟใหญ่มือบ่ล้างซะอย่างพี่น้อง เนี่ย ต่อไปก็คั้นพี่น้อง คั้นเนี่ย คือน้ำขี้มือเด้ โอ้ น้ำนัวปลาพี่น้อง เอาใส่ถ้วยไว้ <laughs> ขั้นตอนต่อไปพี่น้องนี่ ปั้นน้ำมันออกแล้วพี่น้อง เป็นผงอ่อยๆ เด้ เนี่ย ขั้นตอนต่อไป ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่วลงไป มักหอมหลายก็ใส่หลายพี่น้อง มักหอมหน่อยก็ใส่หน่อย แล้วก็ตามด้วยบักพริกผงพี่น้อง พริกผงเนี่ย พริกป่นใส่ลงไป แล้วก็ขาดบ่ได้พี่น้อง วัตถุดิบจากธรรมชาติ ใส่หน่อยหลกหน่อย ใส่หลายหลกหลาย ตามด้วยน้ำปลา <laughs> แล้วก็น้ำปลาแดกจักหน่อยพี่น้อง เนี่ย มันบ่น้อยละปานนั้น ตามด้วยผักพี่น้อง ใบมะกรูด ต้นหอม ชีกิน ชีฝรั่งใส่ลงไปพี่น้อง แล้วก็คนให้มันเข้ากัน พุ้น เป็นผงอ่อยๆ พี่น้อง เนี่ย แห้งดีปานหยัง ลาบแห้งๆ พี่น้อง เนี่ย หอมห่วยๆ พุ้นเด้ พุ้นล่ะ
Oh yeah.
แซ่บคักพี่น้อง นี่ล่ะ ลาบปลาค้าวพี่น้อง คันผู้ใดบ่มักสุกกะเอาไปเสิร์ฟกินได้เลยพี่น้อง เนี่ย เข้ากันเรียบร้อยแล้ว คำเข้าคุยได้เลย <laughs> แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องเนี่ย แต่บ่แนะนำให้กินดิบพี่น้อง พอแต่เฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ขั้นตอนต่อไป เอาไปคั่วพี่น้อง เนี่ย คั่วเด้ มันจั่งสิแซ่บ แซ่บตื่มกันไปอีกพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง เนี่ย ติดเตาแก๊สขึ้นปุ๊บ เนี่ย ขั้นตอนต่อไป เอาน้ำขี้มือลงไปพี่น้อง โอ้ น้ำนัวปลาพี่น้อง <laughs> น้ำนัวที่เฮาคั้นพี่น้อง ใส่ลงไปบัดเนี่ย คั่วตั๊วบัดเนี่ย คั่วให้มันสุกพี่น้องบัดเนี่ย เอ้ย หอมเตะดังห่วยๆ พู้นแหล้ว พุ้นน่ะ คั่วให้มันสุกพี่น้อง พุ้นล่ะ เนี่ย ใกล้สุกแล้วเด้ ลาบปลาค้าวของแท้พี่น้อง เฮ็ดน้อยๆ เค็มๆ แซ่บๆ นี่ล่ะ เนี่ย หอมห่วยๆ สุกแล้วพี่น้อง บัดนี้พร้อมเสิร์ฟเด้บัดเนี่ย เนี่ย ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง ตักใส่ภาชนะได้พี่น้อง <laughs> อิหยังล่ะภาชนะ กะจานนี่ละภาชนะ เนี่ย ตักใส่จานเรียบร้อยพี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย หอมห่วยๆ มาพี่น้องบัดนี้ ทางพุ้นกะ เนี่ย มะเขือ ผักอีเลิศพี่น้อง ลวกหมากแข้งพี่น้อง ได้จักเป๊กพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุย หรือว่าจ้ำปูด เข้ากันคัก